สรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเช้าประจำวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ เป็นวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์นะจ๊ะ ขอให้แฟนๆมีความสุขทุกท่านนะครับ เราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นสื่อจาก Rosing the Kop นะครับ ย่อมแล้วพี่น้องย่อมแล้วย่อมแล้ว ปากพลอยปากหมาไปครับ พลาดเต็มๆนะฮะ แกรี่เนวิลยอมหน้าแตกหลังฮูโกเอเกติเก้ระเบิดฟอร์มยิง สิบห้า ลูก สยบทุกคำวิจารณ์ผงาดขึ้นแท่นขวัญใจแอนฟิลด์นะฮะ บางนี้มันมาอันวิจารณ์มั่วๆซั่วๆแล้วครับผิดพลาดตลอดเลยกูเห็นเนี่ย ล่าสุดก็วิจารณ์เวียดนะครับ ตอนนี้เวียดกำลังโอ้กำลังเฉิดฉายเลย ล่าสุดก็ออกมายอมรับนะครับหน้าแตกหมอมารับเย็บเคยวิจารณ์ฮูโก้เอติเก้นะครับ ตอนนี้เป็นยังไงล่ะนะครับหน้าแตกเงือบอีกแล้ว จากเครื่องหมายคำถามสู่คำตอบที่ใช่ที่สุดนะครับ เมื่อแกรี่เนวิลกูรูฝีปากกล้าแห่งสกายสปอร์ตออกมายอมรับแบบแมนๆว่า เขาคาดการพลาดอย่างมหันต์หลังหัวหอกเฟรนช์แมนอย่างฮูโก้เอเกติเก้ไม่ต้องเสียเวลาปรับตัวแม้แต่วินาทีเดียว พร้อมสถาปนาตัวเองเป็นเพชฌฆาตหน้าใหม่ของลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ย้ายมาจากแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ ยูเทิร์นพลิกลิ้นบรรลือโลก เมื่อคำสบประมาทกลายเป็นคำชม ในรายการ The Overlap นะครับสัปดาห์นี้เนวิลสารภาพกลางรายการถึงความหน้าแตกของเขา หลังจากเคยประมาทดาวรุ่งรายนี้ไว้ตอนย้ายมาใหม่ๆ ผมเคยบอกว่าเขาฮูโกเกติเก้จะรุ่งกับลิเวอร์พูลแน่ แต่ไม่ใช่ในทันที เชื่อไหมผมคิดผิดถนัด เด็กหนุ่มคนนี้พุ่งชนความสำเร็จตั้งแต่วินาทีแรกที่เหยียบผืนหญ้าแอนฟิลด์แกรี่เนวิลสารภาพ สถิติสถานพรีเมียร์ลีกครับ สิบห้า ประตูที่เปลี่ยนโฉมหน้าแผงรุกหงแดง ตามการวิกฤตการบาดเจ็บของอิซักนะครับที่ทำให้แฟนบอลเสียใจ แต่เอเกติเก้กลับก้าวขึ้นมาแบกความหวังแนวรุกได้อย่างไร้ที่ติ ตอนนี้ตะวันไปแล้ว สิบห้า ลูกรวมทุกรายการ กลายเป็นเบอร์เก้าที่อาร์เนอ สล็อตตัดสินใจมอบความไว้วางใจให้เป็นตัวเลือกอันดับที่หนึ่ง Impact Player ไม่ใช่แค่จำนวนประตูนะครับ แต่ก็คือการแบกทีมในช่วงวิกฤตที่พิสูจน์ว่าเขาคือของจริง เสียงสูงหกจากตำนานนะครับ The Next Romario หรือตอเรสนะครับปาติโท ให้เป็นผู้ใดล่ะพี่น้อง คือทั้งโรมาริโอกับตอเรสประสันในร่างเดียวกันประสันว้าย ฟอร์มระดับ masterpiece ของเอเกติเก้นะครับทำให้อดีตยอดดาวยิงระดับโลกถึงกับอยู่ไม่สุขนะครับ เมื่ออารันเชียเลอร์ลูกยิงที่ประตูที่สองของเขามันคือระดับ world class ผมเสียดายแทนเกมนิวคาสเซิลจริงๆ ที่ปล่อยเพชรเม็ดนี้หลุดมือไป อาร์เนอร์สล็อตแต่ว่าจบสกอร์ที่เย็นของเขาทำให้ผมเห็นภาพซ้อนของโรมาริโอ ยอดตำนานบราซิลขึ้นมาในทันที ปีเตอร์เขาจังหวะกระชากหนีกองหลังลูกนั้นมันคือร่างจำแลงของเฟอร์นันโด ตอเรสในยุคพีคชัดๆทั้งความเร็วและการเปลี่ยนสปีดที่ทำให้กองหลังคู่แข่งกลายเป็นตัวตลก ปัญหาที่น่ายินดีของสล็อตการแจ้งเกิดเต็มตัวของเอกิเก้ได้สร้างแฮปปี้ ให้กับทุกคน หรือนี่จะเป็นปัญหาที่น่ายินดีให้กับทีมงานสตาฟโค้ชเพราะเมื่ออิซักหายเจ็บกลับมาอาร์เนอร์สล็อตจะต้องปวดหัวอย่างแน่นอน ว่าจะจัดสรรพื้นที่แนวรุกอย่างไรในเมื่อดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสรายนี้สถาปนาตัวเองไปเป็นไอคอนคนใหม่ของเราเด้อครับไปเป็นที่โลลอยแล้วนะครับอ่ะ ก็ต้องบอกว่า หาวิธีลงเล่นร่วมกับอิซักให้ได้นะครับก็เคยจับคู่กันมาแล้วนะครับเล่นอยู่ในเกมไหนนี่แหละเล่นดีนะทั้งคู่ก็ เข้าขากันดีนะครับเดี๋ยวผมว่าให้หายก่อนแล้วกันอิซักผมว่ามีโอกาสแน่นอนนะครับถ้า อย่างนั้นก็เราจะได้มีอาวุธเพิ่มในแท็กติกใหม่นะครับอาจจะเป็นการใช้ อิซักจับคู่กับเอกิริเก้ในแนวรุกก็มีโอกาสนะครับถามมึงครับถามมึงได้แค่นั้นแหละครับ <laughs> เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปดีกว่านะครับเป็นสื่อจาก Rosing the Kop นะครับ ก็เป็นตำนานนะครับออกมา วิเคราะห์ แล้วก็วิจารณ์นะครับ ถึงเวลาปล่อยของยานโมบี้จี้สล็อตส่งเอ็นกุมฮาทุบนกนางนวลเดิมพันอนาคตใหม่ใน เอฟ เอ คัพนะครับ โบทรงลงอีกเกมนี้มึงถือเขาดาเด้อบักสล็อต ก็อยากให้ส่งลงเล่นนานกว่านี้หน่อยนะครับอ้าวสัก อ่าสี่ห้านาทีอ่ะเป็นอย่างต่ำนะครับกล้าอยู่บ่ ท่ามกลางเสียงเรียกร้องที่ดังระงมมาจากถิ่นแอนฟิลด์นะครับ เกมเอฟคัพในวันเสาร์นี้ที่ต้องดวลกับไบรตันอาจไม่ใช่แค่แมตช์บอลถ้วยธรรมดานะจ๊ะแต่มันคือนาทีทองของริโอเอ็นกุมาฮาอัญมณีอลัมค่าที่แฟนบอลเดอะคอปเฝ้ารอชมฝีเท้าใจจะขาด บอลสวรรค์ระดับปรากฏการณ์เพชรที่รอการเจียระไน แม้อาร์เนอร์สล็อตนะครับจะขึ้นชื่อเรื่องความเนียบและการใช้งานนักเตะอย่างระมัดระวังแต่ด้วยตารางแข่งขันที่ตึงเครียดการหมุนเวียนนักเตะนั่นคือทางรอดเดียวและชื่อของอดีตเด็กสร้างเชลซีในวัยสิบเจ็ดปีรายนี้คือคำตอบที่น่าตื่นเต้นที่สุดในลิสต์สายเลือดใหม่ ทัศนะตำนานนะครับลีกยังไม่ใช่แต่บอลถ้วยต้องลอง ยานโมบี้นะครับมิดฟิลด์ระดับคลาสสิกของหงแดงก็ออกมาวิเคราะห์ผ่านแอนฟิลด์อินเด็กแบบตรงไปตรงมาถึงความอึดอัดของดาวรุ่งที่ดีกว่าจะนั่งสำรอง ผมพูดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับว่าเขายังไม่พร้อมสำหรับเกมลีกที่หนักหน่วงแต่นี่คือ เอฟ เอ คัพโบบี้ระบุ เขาเริ่มซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลมานานแล้วจนเริ่มอึดอัดที่ไม่ลงสนามเกมนี้แหละคือบทพิสูจน์ ส่งเขาลงไปฟาดฟันสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ นาทีให้เขาได้เรียนรู้รสชาติของจริงดีกว่าดันทุรังใช้คนที่อนาคตไม่ชัดเจนอย่างเคียซ่า โมบี้ยังย้ำชัดด้วยนะครับว่านี่คือโอกาสทองในการพักขุนพลตัวกลั่นอย่างโมซาร่าหรือโคดิกาโปเพื่อถนอมร่างกายไว้ลุยศึกใหญ่ บทพิสูจน์ความกล้าของอาร์เนอ สล็อตกุนซือชาวดัตช์จะยอมฉีกตำราทิ้งความ play safe และเลือกเดิมพันกับดาวรุ่งหรือไม่ แม้สล็อตจะมีจุดยืนที่แข็งกร้าวในเรื่องแท็กติกแต่ด้วยช่องว่างพักทีมมากถึง แปด วันก่อนบู๊กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในศึกพรีเมียร์ลีกเขาอาจจะเลือกจัดชุดผสมผสานที่สดและดุดันกว่าเดิม บทวิเคราะห์จากสเก็ตสปอร์ตไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรชื่อของริโอเอ็นกุมฮาต้องอยู่ในโผหากไม่สตาร์ตตัวจริงการส่งลงมาเป็น super sub ในช่วงครึ่งหลังคือก้าวแรกที่ปลอดภัยแต่ทรงพลังที่สุดในการเปิดตัวว่าที่ซูเปอร์สตาร์คนใหม่ต่อหน้าสาวกหงแดงทั่วโลกนะครับอ่ะยังไงก็ต้องได้ลงนะนะนะครับผมเชื่อแน่นอนนะครับจะได้ลงเท่าไหร่ล่ะครับแต่ถ้าได้ลงช่วงท้ายอ่าห้าหรือสิบนาทีเนี่ยโอ้ยถือดาคักๆครับพี่น้องเสียดายของครับแล้วมึงสิดันเข้ามาที่แตกย่างขึ้นมาซ้อมเขาสุดใหญ่เขาสั่นคือบ่ปล่อยให้เขาไปอันหาวิชาอันได้โอกาสลงสนามล่ะใช่ไหมล่ะครับมามาเสือกแบบไม่ให้โอกาสเขาอย่างนี้นักเตะมันก็แบบมีน้อยใจบ้างอยู่แล้วนะครับซ้อมหนักแต่ไม่ได้ลงเล่นนะครับผู้แหละลูกรักเพื่อนในลงเกือบทุกเกมหามึงเอ่ยเราไปต่อที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับเป็นสื่อจาก แอนฟิลด์วอทนะครับฝันร้ายที่ริยาดนะครับเมื่อดิวนูนเยสพ่นพิษใส่หงแดงจ่อชวนเงินโบนัสสิบล้านปอนด์หลังถูกหันชื่อพ้นทัพอัลอิลานอนาคตของดาวินนูนเยสนะครับในดินแดนทะเลทรายถึงตันตันนะครับเมื่อยักษ์ใหญ่แห่งซาอุดิโปลีอย่างอัลอิลานตัดสินใจหักดิบหันชื่อดาวยิงในวัย ยี่สิบหก ปีออกจากขุมกำลังลุยลีกอย่างเป็นทางการส่งแรงสั่นสะเทือนกลับไปยังบัญชีธนาคารของหงแดงลิเวอร์พูลทันทีนะครับจุดเปลี่ยนช็อกโลกเบนเซม่าเสียบแทนที่ตลาดหน้าหนาวกลายเป็นนรกของนูนเยสเมื่ออัลอิลานเลือกเดิมพันครั้งใหม่ด้วยการลงทะเบียนคาริมเบนเซม่ายอดดาวยิงในวัย สามสิบแปด ปีเข้ามาเสียบโควต้านักเตะต่างชาติแทนนูนเยสแบบสายฟ้าแลบสถานะถูกแช่แข็งนูนเยสจะเลือกสิทธิ์ลงเล่นเพียงรายการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทซึ่งเหลือโปรแกรมอย่างมากเพียง ห้า เกมเท่านั้นสถิติที่มาผิดหวังการย้ายทีมมูลค่ามหาศาลจากแอนฟิลด์สแวลอับปางหลังยิงได้เพียง เจ็ด ลูกจาก ยี่สิบสาม นัดสวนทางกับความคาดหวังระดับมหาศาลผลกระทบถึงแอนฟิลด์เงิน สิบ ล้านที่จางหายไปในอากาศนี่คือข่าวร้ายที่สุดสำหรับริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาลิเวอร์พูลนะครับเมื่อเงื่อนไข add-on ที่เคยคิดว่าได้แน่ๆกำลังจะกลายเป็นศูนย์เจมส์เพียร์สวงในระดับที่หนึ่งยืนยันว่าเดี๋ยวนี้มูลค่าเริ่มต้น สี่สิบหก ล้านปอนด์แต่มีเงื่อนไขโบนัสที่พ่วงเอาไว้มูลค่าสูงถึง หกสิบห้า ล้านยูโร The Financial Hit เมื่อนูนเยสไม่ได้ลงสนามซอเวลต้องระเหิดออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์เงื่อนไขโบนัสส่วนต่างมูลค่า สิบ ล้านปอนด์หรือราว สิบสอง ล้านยูโรจึงแทบจะหลุดลอยไปจากมือลิเวอร์พูลทันที จากสถิติสโมสรนะครับสู่บทสรุปที่น่าใจหายย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบสองนะครับลิเวอร์พูลเคยทุ่มเงินสถิติรวมกว่า แปดสิบห้า ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวนูนเยสมาจากเบนฟิก้าแม้เขาจะเพิ่งมีส่วนร่วมในการชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อกันก่อนแต่เส้นทางในซาอุกลับกลายเป็นรอยด่างพร้อย เดินตามรอยความล้มเหลวของรุ่นพี่อย่างโรเบโตเฟอร์มิโนไปอย่างน่าเสียดายนะครับ ส่วนสถานีถัดไปของนูนเยสหลังปฏิเสธข้อเสนอจากเฟโนเช่เมื่อเดือนมกราคมสัญญาณเตือนภัยดังชัดเจนว่านูนเยสเตรียมเก็บกระเป๋าอำลาอัลฮิลาลในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนคำถามคือใครจะกล้าเสี่ยงคว้าตัวเขาไปร่วมทีมนะฮะอ่า ลิเวอร์พูลบ่สนใจเนี่ยบอกครับพี่น้องเอ่ย ก็ล่าสุดนี้นูนเยสนะครับเหมือนจะ เปลี่ยนโปรไฟล์ของตัวเองนะครับเป็นรูป ชูถ้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับลิเวอร์พูลนะครับ เหมือนส่งสัญญาณ <laughs> อยากจะกลับ แอนฟิลด์หรือไม่นะครับเอาอยู่บ่ล่ะครับพี่น้องนะครับก็ ถ้าเป็นผมนะครับตอนนี้ คง ไม่น่าจะบรรจบกันแล้วฮะเพราะดูแล้วนะครับ อาร์เนอ สล็อตก็ยังมีอีซักอยู่นะครับเอคิติเก้นะครับลืมไปหมดแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนูนเยสตอนอยู่กับสล็อตก็ไม่ได้เป็นตัวหลักด้วยนะครับอ่า ก็เลยขายออกไปนะครับ ก็ คงไม่ได้มาอยู่ลิเวอร์พูลแหละนะฮะท่านผู้ชมก็ยังไงขอให้น้องเจอกับ ทีมใหม่ ไวๆแล้วก็เป็นทีมที่ ต้องการน้องเขาจริงๆนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่ใดนะครับ เราไป ปิดท้ายกันที่สื่อจาก Losing the Kop กันหน่อยนะครับเป็นเชิงเชิงบทวิเคราะห์นะครับไปฟังกันหน่อย บทเรียนสุดขมขื่นเมื่อแนวคิดเน้นอนาคตของ เอฟ เอส จี กำลังจุดรั้งอาร์เนอ สล็อตตกจากบัลลังก์ ในวันที่การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเข้าสู่เรดโซนนะครับลิเวอร์พูลกลับไม่ได้สู้ด้วยอาวุธที่ครบมือแต่กำลังสู้ด้วยสภาพหลังพิงฝาวิกฤตการณ์นี้ไม่ได้เกิดจากฝีเท้าในสนามนะครับแต่เกิดจากความนิ่งเฉยในห้องบอร์ดบริหาร คำถามสำคัญคือ เอฟ เอส จี ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร วิกฤตที่เห็นอยู่ทนโทษแต่ถูกเมิน เสียงเตือนของระดับตำนานอย่างคาร์เกอร์และเมอร์ฟี่กลายเป็นความจริงที่ตามหลอกหลอนนะครับเมื่อลิเวอร์พูลเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อด้วยรายชื่อนักเตะบาดเจ็บที่ยาวจนน่าตกใจ แบดลี่เลโอนี่ปิดเทอมรูดม่านยาวทั้งฤดูกาลฟิมปงยังคงไร้กำหนดคืนสนาม ล่าสุดเป็นวัตุรุเอนโดโดนหามออกจากสนามนัดพบกับซันเดอร์แลนด์ตอกย้ำถึงความเปราะบางในแดนกลาง อาร์เน สล็อตยอมรับผ่านสื่อแบบไร้ฟิลเตอร์ว่าทีมกำลังอยู่ในสภาพเปราะบางถึงขีดสุดโดยเฉพาะในแผงเซนเตอร์แบ็กและมิดฟิลด์ตัวรับหากมีใครล้มลงไปอีกแม้แต่คนเดียวแผนงานที่สร้างมาทั้งปีอาจล่มสลายลงทันที นโยบายอดเปรี้ยวไว้กินหวานที่กลายเป็นพิษ สิ่งที่สร้างความคับแค้นใจให้กับ The Kop มากที่สุดก็คือการที่ริชาร์ดฮิวและไมเคิลเอเวิร์ดเลือกที่จะปล่อยมือจากมาร์คเกฮีเพียงเพราะตัวเลขเพดานค่าเหนื่อยไม่ลงตัว แต่กลับยอมทุ่มเงินถึง หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อซื้อตัวอนาคตอย่างเจมี่ชักเก้ที่จะย้ายมาในฤดูกาลหน้า มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ ซึ่งไอ้ตั้งคำถามนะครับสโมสรระดับลุ้นแชมป์กลับไม่มีการขยับตัวดึงตัวเก๋าเข้ามาประคับประคองทีมในยามวิกฤต ทั้งๆที่ปัญหาแนวรับเรื้อรังมาตั้งแต่เดือนสิงหาคม แต่พวกเขากลับเลือกที่จะรออนาคตในวันที่ปัจจุบันกำลังพังทลาย เดิมพันที่เสี่ยงเกินไป ความสำเร็จที่อาจหลุดมือ จึงอยู่ความสำเร็จของลิเวอร์พูลสร้างขึ้นจากรากฐานที่ยั่งยืนของ FSG แต่ความล้มเหลวในการปรับตัวตามสถานการณ์กำลังกลายเป็นจุดบอดที่ร้ายแรง กาเฟนแบกและแม็กอลิสเตอร์ถูกใช้งานจนสภาพร่างกายเกินขีดจำกัด No Plan B เคอร์ติส โจนกลายเป็นไพ่ใบสุดท้ายในม้านั่งสำรองที่พึ่งพาได้จริงเพียงคนเดียว หากฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลต้องลงเอยด้วยมือเปล่า นิ้วทุกนิ้วคงไม่ได้พุ่งไปที่อาร์เนอ สล็อตผู้ซึ่งถูกส่งลงสนามรบด้วยอาวุธที่จำกัด แต่จะพุ่งตรงไปที่ห้องทำงานของบอร์ดบริหารที่ปล่อยให้ความรอบคอบกลายเป็นความประมาทจนทำร้ายทีมในที่สุดนะครับอ่า นี่คือบทวิเคราะห์นะฮะ ก็ต้องบอกว่า รู้ปัญหาตั้งนานแล้วนะครับ นักเตะบาดเจ็บนะครับ แต่ไม่ทำอะไรเลยนะครับ เลือกที่จะซื้ออนาคตซื้อเจมี่ชักเก้นะครับ แต่ปล่อยเกฮีไปนะครับ เพราะว่าไม่สู้ค่าเหนื่อยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เสริมตัวเก๋ามาด้วยนะครับ เพื่อประคองทีม ในเรื่องของวิกฤตแนวรับที่มีปัญหาเรื้อรังมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะครับ บอร์ดบริหารโดนเลยนะครับ ก็หนักๆก็คือริชาร์ดฮิลเนี่ยนะฮะ แล้วก็ไมเคิลเอเวิร์ดนะครับ ก็ นี่คือบทวิเคราะห์ที่มองดูแล้ว ฟังดูแล้วก็เห็นภาพเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้เป็นวันแห่งความรักขอให้แฟนๆนะครับมีความสุขนะครับ ใครมีเวลานะครับ ก็ไปบอกคนที่คุณรักข้างๆหูไปทำดีๆนะครับ พาเขาไปกินของอร่อยๆอร่อยๆพาไปท่องไปเที่ยวนะครับ วันนี้ เป็นโอกาสดีแล้วนะครับ ขอให้สมหวังทุกท่านนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ